รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะครับ เครื่องลูก ห้าหก คาบูเอ็นโปนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีหก ภาษีขาดเกินนะครับ ขอโทษที โช้คหลังชัยโยเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ อาร์มยืดสองนิ้วนะ เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ คลัชมือนะครับ นิ่มๆนะโอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ไฟเกียร์ติดนะครับ รถไม่มีแบตนะ เข็มไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีควันนะครับลูกค้า ไฟหน้าติดนะครับ แต่ไม่ดังไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ อ่า รายละเอียดชัดเจนนะครับ สนใจสอบถามได้ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ